สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Tempest Rising กับในเรื่องฝ่าย Dynasty ตอนที่ ห้า เดี๋ยววันนี้จะมาต่อกันเลยกับสมรภูมิแห่งกรีซนะฮะ ถ้าเป็น จี ดี เอฟ เนี่ยอยู่อียิปต์ใช่ไหมครับ โอเค
Well,
เอ้า
am I glad to see you, General.
มาแล้วครับ ใช่ ดีใจ ที่เจอเหมือนกัน
Did you miss me?
คิดถึงฉัน ไหม เออคิดถึง
It's good to be back in the chair again.
อยู่ นึกว่าโดนจับเข้าคุกไป แล้ว นะครับ
I've had a lot to catch up on,
มีเรื่องตามอีกมากมายรู้สึกประหม่าที่จะพูด
and I'm afraid to say,
ด้วยแล้วคุณเป็นไงบ้างล่ะ
so do you.
ผมก็ล้านิดหน่อยครับ เอาจริง ข้อหนึ่งที่นี่คือที่ไหน ข้อสองแผนการเดอร์โมวอยคืออะไร ข้อสามเกิดอะไรขึ้นกับอเล็กต่อ ข้อสองเนี่ยเดอร์โมวอยมีแผนการที่จะเรียนรู้พลังจากเวติ และก็เทมเปสครับ เพื่อนำมาใช้กับไดนาตี้ ข้อสามก็คืออเล็กเนี่ยทัศนคติไม่ดีต่อพ่อ แต่อุดมคติที่มีต่อไดนาตี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ เขาจะเน้นการหาหนูโสโครกหรือพวกฮอทอนเป็นหลัก แล้วก็ป้องกัน จี ดี เอฟ นะ ขณะที่พ่อเขาสู้กับพวกเวติครับผม ผมว่าข้อแรกเนี่ยน่าถามนะนั่นคือที่นี่ คือที่ไหนครับ
Turns out, Domovoy has been operating from his ancestral castle right in the middle of the European Tempest Zone.
เดโมวอย ปักหลักอยู่ในปราสาทบรรพบุรุษ เขาใจกลางเขต เทมเปสโซนของยุโรป เลยครับ
I thought his place had been abandoned.
นึกว่าที่เนี่ยถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว จริงๆไม่ใช่
Gets hard to breathe outside sometimes.
ข้างนอกคือแทบหายใจไม่ออก เลย
You can't leave without a hazmat suit.
ถ้าไม่ได้ มีชุดกันรังสีอะไร นี่แล้วก็นะฮะ
But all the electronics are Tempest shielded.
แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็กันได้
There's actually a pocket of low fallout due to the high concentration of Tempest fields.
บริเวณนี้รังสีน้อยมาก น้อยกว่าที่อื่นสนามพลังของเทมเปสเนี่ยมันหนาจนเป็นเหมือนปราการ ธรรมชาติเลยครับ
If we didn't know this was here,
ถ้าเราไม่รู้ ว่าที่นี่มีอยู่จริงพวก
G D F surely won't.
จี ดี เอฟ ก็ไม่รู้ อะ
Looks like he'd been preparing this place for a while.
ดูเหมือนเขาจะเตรียมตัวเตรียมการสำหรับสิ่งนี้มานานมากแล้วนะ <laughs> วางแผนให้ดีมาก มีคำถามอีกหรือเปล่าก็คงจะไม่มีครับ เราก็ไปต่อกันเลยดี กว่า
You're right. We should get back to it.
พูดถูกกลับไปลุยงานต่อ
We've been watching the detonation site for
เราจับตา ดูการจุดระเบิดที่นี่มาสักพักแล้วนะ
anything.
ว่ามีอะไรโผล่มาหรือเปล่า
The Tempest has responded to the fallout.
เทมเปสตอบ สนองต่อสารตกค้าง
A little faster than expected.
ตอบสนองไวมากๆ ไวกว่าที่คาดเอาไว้อีกครับ แต่ทางซ้ายล่างนี่มันมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ โอเคครับ ภารกิจเริ่มแล้วนี่ อ๋อ cutscene นี้มันก็เหมือนกับ จี ดี เอฟ เลยนี่หว่าใช่ไหมที่จะมีต่างดาวโบราณโผล่มา คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าทาง Dynasty เนี่ยยังไม่มีนิยามเรียกกับพวกเวติว่าคืออะไรต่างดาวเนี่ย แต่ จี ดี เอฟ เรียกว่าเวติแล้วนะฮะ Dynasty ยังคงไม่ได้ตั้งชื่อละมั้ง ความพ่ายแพ้ของ Dynasty ฮะสมรภูมินี้ ครั้งแรกที่เห็นนี่คือต่างดาวโบราณครับ แต่พอรู้ชื่อก็เป็นเวติ พังงาดขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับนี่เลยที่วิ่งมานี่เป็น physicist นะครับโว้วกำลังนัวเลย ชีตวอร์เอนเดอร์ผู้บัญชาการเห็นหรือเปล่า มันมันจู่ๆก็โผล่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับ
Those creatures, whatever they are,
ไม่ว่ามันจะคือตัวอะไร ก็ตามนะมันคือศัตรู
they are your enemy, General.
ของเราครับ แต่งาน นี้ปล่อยให้
But let G D F handle them.
ไอ้พวกกองกำลังพิทักษ์โลกเนี่ยเขาสู้ไปดีกว่า เราอย่ายื่นมือไปแสนะฮะ
G D F acquired vital Dynasty research and are controlling it here while they attempt to understand it.
แต่สำคัญกว่าคือ จี ดี เอฟได้งานวิจัยเรา ไป และพวกมันเก็บไว้ที่ นี่พยายามกำลังเหมือนถอดถอดรหัสอยู่ครับ เพื่อทำความเข้าใจ
G D F are deeply entrenched in this region.
จี ดี เอฟ ปักหลัก ในพื้นที่หนาแน่นมากๆ
This is your only chance to take it back.
แล้ว ก็ใส่จังหวะ ชุลมุนครับ ช่วงวุ่นวายเนี่ยบุกเข้าไปเอางานคืน
Locate and capture their satellite uplink.
ให้เรา พยายามหาเหมือนดาวเทียมก่อน ครับ ยึดครองมันซะจะได้รู้ว่าง
Then you will know where the research is being kept.
านเนี่ยอยู่ตรงไหน โอ้โห อะไรโผล่มา <laughs> พวกติดเชื้อ เนี่ยมันยืนปะปนกับไอตัว Tempest เนี่ยเนี่ยว่าอันเดียวกันนะครับ ไม่ใช่เดินเป็นซอมบี้เลยอะ อยู่กันไม่เยอะมากนะครับ ยังพอหนีทันอยู่นะ Airstrike incoming จี ดี เอฟ แทบจะประเคนทุกอย่างใส่พวกมันเลยเนี่ยหมายถึงไอ้พวกเวติครับ ใช่ มันก็โผล่มาหาเราแบบไม่มีคิวมีแปลเหมือนกัน นี่ reinforcement ทัพเสริมมาแล้ว โร่มาให้เพื่อนช่วยครับ เก็บกล่องด้วยมีเงินอยู่ตรงนี้ สังหารมาซะ ภารกิจรองของเราก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ นั่นคือให้เราเนี่ยเอาตัว physicist ไป สร้าง field generator นะครับ skill C ของเราเนี่ย จุดนี้ครับ ลองกดดูนะ พลัง สิ่งมีชีวิตนั่นเหมือนเชื่อมโยงกับ Tempest ได้ไงแปลกๆนะ ใช่ครับ เพราะว่าพลังงานหล่อเลี้ยงเนี่ยมาจากแร่ Tempest นี่นะฮะ อย่างคนเราก็กินพวกอาหารเป็นพลังงานใช่ไหมแต่นี่มันกิน Tempest กันครับ
Satellite uplink located ahead.
Satellite Uplink ดาวเทียมอยู่ตรงหน้าเรานี่เองฮะ
Proceed with extreme caution.
มีพวก จีดี เอฟ คอยปกปักอยู่ด้วย ได้เวลามาเอาคืน Physicist ครับ ไปทำภารกิจรองเลยข้างๆนี่นะ ส่วนทัพหลักครับ ตั้งเป็นกลุ่มหนึ่งขึ้นมา แล้วก็สู้กับพวก จี ดี เอฟ ไปก่อนนำร่อง หน่วยนำร่องเรานะครับ
Specialist under attack.
พลัง เหลืออีกสามแห่งครับผมอีกสามแห่งเนี่ยอยู่ทางฝั่งกลางร่างหมดเลยครับ มาอีกหนึ่งกองขยับเข้ามาในพื้นที่ครับ เตรียมพร้อม โอ้ เห็นดาวเทียมแล้วใช่ แล้วเหมือน airstrike จะมาด้วย ใช่ป่ะ หรือเราคิดไปเอง ไม่ได้คิดไปเองครับ inbound มาแล้ว <laughs> เราเราก็เกือบเหมือนกันครับเนี่ย เข้าพื้นที่ภารกิจด้วยครับ
Secure uplink established.
พีเทียเชื่อมสัญญาณแล้วกำลังถ่ายโอนข้อมูลอยู่เยี่ยมมากพีเทียเดี๋ยว protect ไว้
Data transfer initialized. Dynasty technology has been located.
ให้
Addresses traced.
Dynasty Tech ถูกยืนยันครับ พิกัดกำลังส่งเข้ามา
Coordinates incoming.
โอ้
General, we're looking at a G D F garrison.
เอ่อเราเห็นฐาน จีดี เอฟ แล้ว แต่การเชื่อมต่อมัน ขาดหายไป
Comms went dark when the this aggressor attacked.
เพราะมี บางสิ่งบุกเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ครับ
Take the garrison and secure the data core.
เราต้องไปเอา garrison คืนปกป้อง Data Core เอา ไว้
G D F are calling them the Veti.
เหมือนกับว่าพวก จี ดีเอฟ เนี่ย เรียกว่าเวติครับ เราได้รับข้อมูลการเคลื่อนไหวมา
I'm getting data from G D F scopes on their movements and complete your mission, General.
จากหน่วย scope ของ จี ดี เอฟ จบภารกิจ นี้ให้ได้ เป้าหมายต่อไปอาจเป็นสำนักงานใหญ่
Dynasty H Q
ของ Dynasty นี่เอง
may be next.
แต่ภารกิจนี้ถือว่าดีนะ mission หลัก mission รองเนี่ยมันไม่ได้ไกลกันมากเลย โอ้โห เพียบเลย ตกใจหมดเลยนึกจะมี War Ender โผล่มาด้วย ถ้ามี War Ender โผล่มานะครับ ผมบอกเลยว่าเกาะกลุ่มกันแบบเนี้ย ตายหมู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เคยคิดไว้ว่าถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้อีกเนี่ย ผมจะรับมือได้แล้วก็ไม่ตระหนกนะ แต่พอเกิดขึ้นจริงผมก็เหวอ ไอ้สองตัวมันจะหนีไปไหนวะน่ะ ไล่ตามมันไปไปเอากล่องข้างบนด้วยครับ ตามมันไป มันไปที่สะพานฝั่งตรงข้ามแล้วอะ เหมือนแบบยังอ๋อรวมพลที่นี่งั้นเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แสงวูบวาบวูบวาบประหนึ่งว่าจะอัญเชิญ summoner หรือเปล่า โอ้ shit อีกแล้วครับ ดู คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ตรงหน้าเนี่ย มันจะให้เราตระหนกว่าล่ะ ทั้งวาร์ปแสงอะไรไปเรื่อยเลยครับ ส่วนจุดนี้ โอ้โห เราตั้งหลักก่อนแล้วกันนะครับ แล้วปล่อยให้คอมมานโดแทรกซึมเข้ามา เราจะมาเรียก strike ครับ strike ใส่ใคร strike ใส่พวกเวติครับ เอาเลย request มาแล้วจะมาในไม่ช้า ระยะทางมาคือฝั่งตะวันออกครับ โคตรไกล เดี๋ยวรอก่อนนะ เพื่อลดปริมาณความสูญเสีย มันกำลังคืบคลานเข้ามาครับ เดี๋ยวเราจอดหลังใส่ จี ดี เอฟ กันแล้วกันนะ มาแล้ว
Unit is Under attack.
จี ดี เอฟ ตายหมดแล้วเหลือเพียงแค่พวกเวติครับเห็นนะดูความแข็งแกร่งของพวกมันดิ เก่งมากพวกนี้อ่ะภารกิจหลักอยู่ตรงหน้านะครับเอ้ยไม่ใช่ภารกิจรองส่ง physicist เข้ามาครับมีผู้ติดเชื้อด้วยแล้วก็พลัง ภารกิจผ่านโดยสมบูรณ์นะครับต่อไปก็คือทางไหนวะเนี่ยเออผมไม่แน่ใจอ่ะข้างล่างหรือเปล่า ไปเบิกพลังครับกลางสมรภูมิเลย โคมครามหน่อยที่นี่ โพโกพายฝากยิงใส่ป้อมเลยครับป้อม missile ฝ่ายเขา หมด Area Secure ก็ต้องขึ้นไปข้างบนต่อนะครับถ้าไปทางขวามือเนี่ยไปสู่ภารกิจรองได้แต่เอา main quest ต่อให้จบก่อนดีกว่า จะได้เป็นอย่างๆไปครับเพราะเรายังไม่เห็นตำแหน่งของตัวไออาวุธลับนั่นเลยอ่ะเฮ้ยเหล่าทหารอาสา เขาจะมาร่วมกับเราถ้าคุณสู้ได้ก็จัดเลยฮะ Dynasty จะไม่ทิ้งประชาชน <laughs> คำพูดนี้เหมือนภารกิจของ จี ดี เอฟ เลยว่ะ คล้ายๆกันเลยครับเนี่ย เพราะว่าสภาวะแบบนี้ไม่สามารถทิ้งพลเรือนหรือประชาชนได้ครับให้ตกอยู่ใต้เงื้อมือของพวกเวติถ้าทิ้งเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบข้างหน้าเราครับ ไม่ติดเชื้อไงล่ะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องด้วยบอครับไปเอามาหน่อยที่เหลือขึ้นข้างหน้าไปก่อนเลยไป ทำการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ครับมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของงานวิจัยเราเหมือนกันด้วยนะนี่คือเป้าหมายใหม่เรา เรามีไฟล์เลยครับและนี่คือตำแหน่งของศูนย์วิจัยอาวุธ โอ้ยโคตรเท่มันคือ Vortex Tank อาวุธทำลายล้างของเราที่ร้ายกาจมากๆแต่คิดว่าต้องทดสอบภาคสนามต่อผมยินดีทดสอบให้อย่างยิ่งเลยฮะ
Excellent work, General.
ดีมากผู้บัญชาการ
Confirmed research reacquired. Your extraction point is a civilian airport.
วิจัย ยืนยัน ครับ และนี่คือทางออกคุณนะเป็นสนามบินของพลเรือน
Sending you coordinates now.
เขา
Fight your way there.
ภารกิจใหม่นะ ครับนั่นคือให้เราเนี่ย
Don't let any stand in your path.
ไป Capture Repair Bay ของพวก จี ดี เอฟ นั่นเองเดี๋ยวตอนนี้เอาเป็นว่าประมวลผลสถานการณ์ก่อนดีกว่าเรามีของ จี ดี เอฟ เป็นฐานทัพใหญ่ใช่ไหมล่ะงั้นก็สร้างยานเกราะนะเอ้ยไม่ได้ดินี่มันปลายเกมนะครับมันมี War Ender ถ้าสร้าง Hunter มาทั้งกองทัพแล้วก็ไปเจอกับ War Ender เนี่ยนั่นคือจบเพฮะเสียเวลาไม่พอเสียเงินด้วยแล้วก็จะหาคืนได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายงั้นในเมื่อทัพบกธรรมดาไม่ปลอดภัยเราเลี่ยงและก็รวดเร็วไปทางทัพอากาศปะล่ะ Sky Crane ครับคือทางออก
Reinforcements have arrived.
ที่ผมคิดออกตอนนี้นะร่วมกับ Drone Operator และก็วิศวกรครับ <laughs> อย่างน้อยๆเนี่ยเราลดความสูญเสียได้และก็ไม่ต้องเสียเวลาในการลัดเลาะใส่สภาพพื้นที่ที่มันยากลำบากในการเคลื่อนที่เข้าไปนะฮะ Sky Crane คือบินผ่านจบเลย ที่บ้านก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะเนี่ยเวติยังคงบุกต่อนะครับ Area ผ่านครับนั่นแหละ <laughs> บ้านก็ต้องป้องกันบุกก็ต้องบุกนะแล้วก็ side quest ก็ต้องทำเช่นกันนะครับเดี๋ยวให้พวก physicist คอมมานโดขึ้นไปทำ side quest แต่ต้องรอพวกทหารใหม่ก่อนนะครับโรงงานสร้างยานเกราะสร้างมาก่อนเลยเพื่อปลดล็อกไว้ทำต่างๆนะครับ
Construction complete.
Sky Crane มาแล้ววิศวกรมาสี่คนต่อสี่ลำนะครับแล้วก็รอ Drone Operator อ่ะระหว่างนี้เราได้แค่รอนะครับแล้วค่อยไปทำภารกิจต่อ สามลำครับ Sky Crane ไม่รอสี่ สี่นานเกินไปไม่ไหวรอนะฮะสองลำจะเป็น Drone Operator หนึ่งลำจะเป็น Assault Gunner Drone Operator เนี่ยทราบดีว่ามันเก่งในการฆ่าพาหนะกับสิ่งก่อสร้างใช่ไหมล่ะ ส่วน Assault Gunner ใส่มาก็เพราะว่าต้องคุ้มกัน Drone Operator ครับ มันเก่งในการฆ่าทหารราบมันเอง เลยต้องเอามาคุ้มกันเพื่อนระหว่างลงไปปฏิบัติภารกิจครับนี่ไงระหว่างทางเจอพวกเวตีเนี่ยขวางกั้นไงแต่เนื่องจากว่าด้วยการที่เราบินได้จึงฝ่าเข้ามาได้แบบสบายๆฉลุยเลยนะฮะ Physicist ลงไปครับที่เหลือคุ้มกันจากข้างบนฟ้าด้วยปลดปล่อยขุมพลัง ภารกิจเป็นสี่ทับห้าแล้วนะฮะไวไหม เนี่ยไม่ต้องเอายานเกาะมาฝ่าทุ่ง Tempest ให้มันเสียหายหรือล่าช้าชะลอเลยนะครับเราแค่บินจบเลยเนี่ย easy จัดจัดจุดนี้ถูก control โดย จี ดี เอฟ ครับเวทีเข้ามาคุกคามแล้ว กันนั้น Physicist ครับหนึ่งคนไปปลดปล่อยขุมพลังต่อครับให้มันเกิดปฏิกิริยาเลย Physicist มันน่าทึ่งมากที่พวกมันรู้วิธีควบคุม Tempest ได้มันล้ำหน้าเราไปไกลมากประมาณร้อยปีหรือไม่รู้กี่ศตวรรษนะครับ Dynasty มีศูนย์วิจัยนะแต่ก็รู้เพียงแค่แบบเขาเรียกว่านะ ผิวเผินนะฮะ ชีวะของพวกมันเนี่ยเราไม่คุ้นเคยเลยครับ โอ้โหแล้วป้อม missile เพียบเลยนะเนี่ย เขาถามว่ามันมาที่เดียวกันหรือเปล่าผมตอบได้นะผมว่าไม่ใช่มันต่างคนต่างมาครับถ้าหมายถึงบนโลกอะนะมันอยู่ทุกที่เลยไง <laughs> และเมื่ออุบัติขึ้นที่อิรักเนี่ยทุกอย่างก็ awakening ขึ้นมาหมดเลยครับ Shield Maiden ว่ะแต่ Drone Operator ล่อให้แล้วนะครับโดนล่อหมดแล้วว้าวว้าว ทะลวงเข้ามาครับจุดนี้นะเดี๋ยวผมว่าระวังเป็น โรงพยาบาลสนามก่อนดีกว่าและส่งหน่วยรบลงไปครับ Physicist เบิกทางให้หน่อย แสดงศักยภาพ ตามด้วยทหารราบครับลงไปคุ้มกันเพื่อนๆด้วย ภารกิจที่มอบหมายมาจนทำให้ได้ Technician อยู่ไหนวะเนี่ย Technician เราอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนครับเราจะไปครอบครองศูนย์วิจัย Repair Bay เลย ตึงพื้นที่มั่นเอาไว้ตึงพื้นที่ Physicist ปลดปล่อยพลัง
Unit is under attack.
และแล้วภารกิจเราก็ผ่านครับอะไรห้าทีวะเนี่ยห้าที ให้เราส่งมอบพวกนี้ไปยัง extraction zone ครับทางฝั่งซ้ายมือไง Drone Operator รับภารกิจคุ้มกันจากข้างบนครับเอ้ยจะว่าไปเราสามารถเอา railgun พวกนี้ขึ้นไปบน Sky Crane ได้ เอ้ยไม่ใช่ดิเขาบอกให้เราทดสอบนี่หว่างั้นก็ต้องฝ่าครับข้างล่างเป็น Assault Gunner Commando กับ Physicist นะครับมีวิศวกรคอยซ่อมอยู่สองคนด้วยจะติดมานะฮะ มาวะมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆครับปฏิบัติการมีโอกาสล้มเหลวสูงมากเลยเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือคือฐานใหญ่ จี ดี เอฟ ฝ่ายเขาซึ่งเราต้องหลีกเลี่ยงครับเพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั่นเอง โอ้โหวับอัดหน้าเลยเนี่ย Sky Crane ฝากกันปีกขวาด้วยที่เหลือสู้มัน Physicist มาหน่อยมาหน่อย ไปปลดปล่อยขุมพลังครับตรงนี้เลยกลางอาณาเขต ตรึงที่มั่น สกายเคนต้องมอบภารกิจให้เขาอ่ะก็คือหน่วยนำร่องครับ Pathfinder เช็คดูว่าข้างหน้าจะมีอีกหรือเปล่าครับการรับอัดหน้าแบบนี้นะฮะไม่ค่อยเจอครับแต่เจอปราการขวางกั้น
Caution, enemy forces possess overwhelming firepower.
แทนพีเทีย คำเตือนอย่าปะทะเหรอ
Do not engage.
ศัตรูอำนาจการยิงมีมากเกินไปไม่ทันแล้วพีเทียมันคือทางออกเดียวของเราได้ครับมันจะไม่ต้องฝ่าเวเทีย ขอโทษทีอะไรวะเนี่ยสะบัดสะบอมมาเลยอะ Airstrike incoming เหรอ ทุกคนออกให้ห่างจากแนวหน้า หลบไป นี่นี่เรา อยู่ในสถานการณ์อะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่ามันตึงเครียดมากๆครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันช่างประเดประดังท้าโถมมาหาเราอย่างหนักหน่วงเลยครับและพวกติดเชื้อก็ตามมาต่อด้วยว่ะ ไม่ง่ายครับภารกิจนี้อ่ะสกายเคนนำร่องต่อไปเลยข้างบนนี้โอ้โห คอมมานโดเรียก strike ครับฝาก drop ต่อไปหน่อย เฮ้ย เราเหลือสองทีแล้วนี่หว่าไม่ทันครับผมว่า ไปเถอะ ถ้าปลอดภัยขึ้นแล้วก็ไปต่อกันดีกว่าครับอีกแล้ว ฟิซิซิสอยู่ไหนข้าต้องการเจ้า อ้า คือ เป็นเกมที่ เราคิดว่าเราวางแผนมาดีมากนะครับจริงๆไม่ใช่แผนการคือแทบจะล่มทุกอย่างเลยนะฮะเหตุการณ์โคตรเลวร้ายในตอนนี้ ป้อมนี้พังไปนะครับอีกหนึ่งป้อมปืนกลนะฮะยิง physicist ผมหนักมากแต่เราแรงเยอะมากครับเราไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไปกองสองต่อ เหตุการณ์จะมี warp อัดอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
Unit is under attack.
ถ้า warp อัดมาก็ต้องพึ่ง Tempest Strike ก่อนเลยครับยังคง warp อยู่ Tempest Strike เรียกเลยเอ้ย Tempest Strike อันนี้เป็น Tempest Missile ครับ และพอล่ม Fallschirmjäger ก็มาวะเนี่ย สู้มัน ช็อตหนักมาก ดีนะมีสกายเคนคอยแทงให้ครับภารกิจนี้ และพวกมันกำลังปะทะให้เราอยู่โอ้ดีเลยฉวยโอกาสวิ่งหลบหนี เหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีแล้วอ่ะทันปะวะ ถ้าเราจะพูดว่าภารกิจนี้ออกแนวเป็นฝ่าสมรภูมิคงจะไม่ผิดนักใช่ไหมพอตั้งแต่แรกก็ฝ่าเข้ามาในฐาน จี ดี เอฟ ครับรอบนี้ฝ่าออกมาอีกฝ่าเวติอีกอ่ะจนมาถึงที่นี่ทางออกเดียวของเราครับสนามบินของพลเรือนเขาโหฝ่าจริงอ่ะฝ่าแบบบ้าคลั่งโคตรๆเลยครับ
I'm reading more waves of the enemy approaching fast across the Med.
จับสัญญาณได้ว่าศัตรูจะมาอีก ครับข้ามทะเล เมดิเตอร์เรเนียนมานะฮะ
Get your troops out before they take the whole region.
ถอนทหารก่อนครับก่อน ที่พวกมันเนี่ย จะยึดที่นี่ไปดีมากผู้บัญชาการโอเค
Good work, General.
จบภารกิจครับ <laughs> สมรภูมิต่อไปครับเราจะไปไหนต่อเวติคืบหน้ามาไวจริงๆด้วย Return to Bulgaria อีกแล้วอ่ะมาครับ ผมคิดผิดอย่างมหันต์เลย ทำทุกอย่างที่ทำได้แต่มันก็แบบ ใครจะไปคิดแล้วว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้น ผมก็ไม่อยากเชื่อถ้าคนของผมไม่ได้ตายจากอะไรนะพวกนั้นนะครับ พวกสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ ลึกลงไปใต้ดิน
Do they come from the same place as the Tempest?
มันมาจากที่เดียวกับเทมเปสหรือเปล่า
Does it come from them?
หรือว่าเทมเปสเกิดจากพวกมันกันแน่ ไม่มีใครรู้ครับ
Fine.
ดี
Let them come.
ให้มันเข้ามา
General,
ผู้บัญชาการ
I don't entirely trust my father.
ผมไม่ได้ไว้ใจพ่อผม
But somehow,
แต่ยังไงไม่รู้
somehow he saw this coming.
เขากลับเห็นเรื่องนี้มาก่อน
The dynasty still answers to me.
ไดนาตี้ก็ยังอยู่ภายใต้คำสั่ง
I will hear his advice.
ผม ผมจะฟังคำแนะนำของเขาแต่แค่ในตอนนี้นะ
For now. G D F are trying diplomacy.
จี ดี เอฟ กำลังลองใช้การทูตอยู่
Let them have fun with that.
จะ <laughs> หัวเราะทำไม ก็ปล่อยพวกเขาสนุกกันไป
These
แต่ถ้าว่า
things are tied to the Tempest.
สิ่งมีชีวิตพวกนี้มันผูกพันกับ เทมเปส
They're here to take it from us.
มันขึ้นมา เพื่อแย่งไปจากเรา
That makes things simple.
มันก็ ชัดเจนดีนะ
Do not let them.
อย่าให้มันทำครับ
The old man wants a word.
นั่น พ่อติดต่อเข้ามาครับได้เวลาไปแต่จำไว้
Go. But remember, you
คุณ
report to me,
ต้องรายงานต่อผม
not to him.
ไม่ใช่เขา
We need to bring him in.
เราต้องพาเขากลับมาให้ได้อเล็กไม่ปลอดภัยเหรอเกิดอะไรขึ้นอะ
Alex is not safe. The Veti are covering ground faster than I'd anticipated.
เวติ ยึดพื้นที่ เร็วกว่าที่ผมคาดเอาไว้อีก
G D F haven't forgotten about us either, and our own headquarters are swarming with Hawthorne.
จี ดี เอฟ ก็ยังไม่เลิก ตามรอยเขาเหมือนกัน ฐานวิชาการถูกฮอทอนเข้ายึดไป แล้วแทบทั้งหมดฮะ ผู้บัญชาการคุณคือคน
General, you're the finest we have.
เก่งสุดที่เรามีตอนนี้เลย
I couldn't entrust this task to anyone else.
ผมไม่ สามารถมอบภารกิจนี้ให้ใครอื่นได้อะ เฮ้ย
This may be our last chance to talk.
นี่อาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายที่เราได้มาคุยกัน
Can I count on you?
ผมฝากความหวังไว้กับคุณได้หรือเปล่า อะไรเนี่ย แล้วภารกิจคืออะไร ครับว่ามาเลย
We are going to destroy the dynasty.
เราจะทำลายไดนาตี้เหรอ
At least that's how it will appear.
อย่าง น้อยก็ให้ดูเหมือนเป็นแบบนั้นไปก่อน ครับ
G D F is focused on the Conquerors, at least for now,
ตอนนี้ จี ดี เอฟเนี่ยกำลังโฟกัสที่พวก Conqueror คือเวตินะฮะ
and that will draw their fire.
มันดึงผมใจได้มากเลย
That being said,
แต่ถึงอย่างนั้นมันก็
they are sweeping across the map,
กวาดล้างไปทั่วแผนที่โจมตีคนแบบไม่มีกลุ่มเป้าหมายไม่เลือกหน้าครับ
attacking humans indiscriminately.
มันฆ่าหมดเลย ทั้งไดนาตี้จี
Dynasty, G D F,
ดี เอฟพลเรือน เด็กไม่มีข้อยกเว้นฆ่าหมด
civilians, children.
ฐานวิชาการเราจะโดนในไม่ช้า
H Q will be hit soon. You're going to get Alex out.
คุณต้องพาอเล็ก ออกมาให้ได้
Just Alex.
แค่อเล็กก็เพียงพอ
Then you will lead the Veti to our former headquarters.
จากนั้นคุณจะนำเว ติบุกเข้าฐานบัญชาการเก่าเรา
It will look to all the world as if the dynasty has fallen.
ภาพที่ออกมามันชัดไป ทั้งโลกเลยว่าไดนาตี้เนี่ยล่มสลายไปแล้วเหรอ
And crucially, we rid ourselves of the Hawthorne rat.
และ สำคัญสุด เราจะกำจัด หนูไอ้พวกฮอ ทอนเนี่ยให้สิ้นซากไปครับ โอ้ยนี่ไงที่ดรฟรานซิส จี ดี เอฟ บอกว่าอย่าหวังจับมือกับไดนาตี้เพราะพวกเขาเนี่ยล่มสลายแหกหายไปแล้วครับ จากเหตุการณ์นี้เองเฮ้ยเนื้อเรื่องมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากหักเหลี่ยมเฉือนคมกันครับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก แล้วก็สงครามกลางเมืองที่เหมือนจะไม่เกิดในตอนนี้ เกิดขึ้นแล้วไงแอลฮอทอนมันกำเริบขึ้นมาครับอำนาจเหนือราชวงศ์ไดนาตี้เนี่ยมันเลยครับ และนี่คืออะไรเนี่ยพีเทียเออร์เลอร์เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือยังไงเนี่ย เฮ้ย
You see what has become of my dynasty?
เห็นไหม ว่าเกิดอะไรกับไดนาตี้ นำลูกชายมาให้ผม
Bring me my son,
แล้วก็ อย่าเหลืออะไรให้กับพวกมันได้ครับ
and leave them nothing.
อ่า มาแล้ว มาพร้อมกับโวเทแทงสี่คันด้วยกันครับ อย่างเท่เลย contact เข้ามาครับ
So, it has come to this, General.
แล้ว มันก็มาถึงจุดนี้สินะผู้บัญชาการ
My forces will defend Dynasty H Q to the last.
ทหารผมจะปกป้อง ศูนย์บัญชาการจนถึงลมหายใจ สุดท้าย
Such a waste.
บอสีม่วงคือศัตรูนะ ครับข้างหน้าเราเนี่ย
I have had seismic thumpers positioned around H Q to the old man's design.
ผมติดตั้งเครื่องกระแทกพื้นดิน ไว้รอบศูนย์บัญชาการ แล้วตามคำสั่งพ่อผมฮะ และผมก็หวังว่าเขาจะรู้อะไรที่ผม
I'm hoping he knows something I don't.
ไม่รู้
Else our dynasty will fall for nothing.
ไดนาตี้ จะไม่ล่มสลายศูนย์เปล่าครับ
My life is in your hands, General.
ชีวิต ผมอยู่ในมือคุณแล้วผู้บัญชาการรับทราบฮะ พีเทียโครงสร้างของเวติมันเชื่อมโยงกับเทมเปสใต้พื้นโลกเต็มไปหมดเลยครับมั่วซั่วโยงใยข้อมูลบอกว่าถ้ามันถูกโจมตี
Will attract Veti hostility.
จะทำให้มีการตอบโต้เกิดขึ้นทันควัน
The seismic thumpers are located at four drill sites guarded by H Q forces.
เราติดตั้งเครื่อง กระแทกสี่จุดด้วยกันบัญชาการ จาก headquarter ของเรานี่คือกระแทกนะฮะ
Firing the thumpers into the underground web will turn Dynasty H Q into a beacon for the Veti.
ถ้า เรายิงเครื่องกระแทกใส่ เครือข่ายใต้ดินก็ ทำให้ฐานบัญชาการเราเป็นเป้า หมายของพวกเวติเขา บัลแกเรียโซเฟียก็จะหายไปสิภารกิจแรกของเราครับสร้างทหารสะสมทรัพยากรครับนั่นคือสิ่งที่ควรทำเพราะเราทราบดีว่าที่มีให้ตอนนี้มีปริมาณน้อยเกินไปครับไม่สามารถต่อสู้ระยะยาวได้ไอ้ตัวนี้เก่งมากฮะ Revenant คือ มันอาจจะอ่อนต่อยานเกราะใช่ไหมแต่มันฆ่าทหารราบได้อย่างทรงประสิทธิภาพมากเลยครับเราชอบวิ่งเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะเนี่ยมันปาระเบิดลูกเดียวเข้ามาแล้ววูบหนึ่งหายหมดเลยนะ โคตรร้ายแรงครับโอเคที่บ้าน Construction Yard ไม่มีครับจึงไม่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างครบได้ผมขอดองเป็น Assault Gunner เพิ่มก่อนดีกว่าสักสิบคนครับสิบห้าเลยตามด้วย Missile Trooper เราจะไม่สร้างเป็น Demolitionist นะครับเนื่องจากว่าไอ้หมอเนี่ยมันสู้ระยะประชิดโคตรเก่งแล้วระยะประชิดเนี่ยเราแพ้ทางพวกศัตรูนะครับ
Unit ready.
Warden War Ender อย่างเงี้ยยิงฟาบมาทีหายหมดเลย Distribution Mode เปิดครับจะได้สร้างได้ไวขึ้นคืออย่างน้อยตอนนี้แผนการคือจะฟอร์มทัพขึ้นมาก่อนครับเพื่อใช้ในการบุกให้มันคืบหน้าที่สุดใน บุกจะมี Missile Trooper Assault Gunner วิศวกร
Unit ready.
Voltage Tank แล้วก็คอมมานโดครับเราก็แค่ให้เวลามันสร้างทหารให้เราเสร็จครับผม ขณะนี้สมควรแก่เวลาครับนี่คือหน่วยประจันบานผมนะซึ่งหน่วยนี้ไม่สามารถคลาดสายตาได้เพราะว่า มันมีปริมาณน้อยไงให้เราไม่จับจ้องเนี่ยมีโอกาสเกิดหายนะสูงมากกับพวกเขาครับ คำแนะนำจากพีเทีย เวติอยู่ใกล้กับเรามากๆเลย เอ้าเหรอเขาบอกว่าอย่าบวกมั่วถ้าไม่จำเป็นครับ <laughs> เพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นไงเออก็ดีเหมือนกันครับงั้นไอ้ที่ขุดแร่อันเนี้ยมันคือที่ขุดแร่ผมตอนแรกเข้าใจว่าเหมือนจะมี รถเก็บแร่หรืออะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกับชาวโลกหรือเปล่านะครับจริงๆไม่ใช่เว้ยมันคือสิ่งนี้แหละที่ใช้ในการเก็บแร่ฝ่ายเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นเงินทอง เข้าไป สู้มันเออ เทมเปลิกกำลังถูกโจมตีขวาบนถูกโจมตีครับแต่กันนั้นก็ต้องไปต่อที่บ้านมีคนเฝ้าเช่นกันนะครับแต่ก็เป็นคนเฝ้าที่ไม่ค่อยมากฝีมือเท่าไหร่นะนี่คือคนเฝ้า ต้องระเบิดเท่านั้น <laughs> นั่นนี่ระยะไกลเอาครับระยะกลางมันเก่งกว่าเรากันเราสู้ไม่ได้ยิงไกลเอา เข้ามาครับเข้าไปโอ้ฐานนี้มีคนเฝ้าด้วยวาร์ปอัดอีกแล้ว มันชอบมีสัญลักษณ์อะไรขึ้นบนหัวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมผมเดานะถ้าเราตายจากฝีมือมันเนี่ยเราจะกลายเป็นซอมบี้เว้ยติดเชื้อโรคระบาดเงี้ยนะ <laughs> คล้ายๆกับการที่เล่นเป็น จี ดี เอฟ แล้วก็สะสมพวก Data Intel นะครับจากการฆ่าทหารศัตรูนั่นเองอันนี้ก็คงจะเกมคล้ายๆกัน เฮ้ยบนนี้มีการต่อสู้กันนี่หว่า เกิดอะไรขึ้น ถ้าให้เดานะน่าจะนั่นไง กำลังจะพูดเลยครับว่าต้องมีฝ่าย Dynasty เนี่ยหลงเหลืออยู่เอ้ยไม่ใช่ ฝ่ายฮอทรอนนั่นคือคำไม่ถูกต้องครับ
Come a little closer.
Yes. I see. Confirmed.
ส่ง technician เข้าไปใส่ในพื้นที่ครับ เข้ามาเลย คุ้มกันด้วย
Primary objective accomplished.
ภารกิจใหม่มาครับ ภารกิจผ่านแล้วด้วย ซึ่งภารกิจใหม่บอกให้เราเนี่ยคุ้มครองที่นี่ครับ ป้องกันเอาไว้ในพื้นที่ อยากเห็นเหมือนกันครับว่าไอ้เครื่องกระแทกพิภพของ Dynasty Tech เนี่ยมันจะทำงานยังไงฮะ
The enemy are approaching.
ศัตรูจะบุกต่องั้นเหรอ ได้เวลาเคลื่อนที่ไปครับ สักครู่สักครู่ขอดูก่อน โว้ สะเทือนเลย <laughs> เป็นภาพที่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าไม่ได้อยู่ในไซต์งานของพวกเขาใช่ไหม แต่เกมนี้ทำให้เราเห็นว่า และเป็น Dynasty Tech ครับที่ทำอย่างนี้ได้ ไปครับ ไปเถอะ เขาบอกไม่ให้เราป้องกันครับ ไปต่อเลย เออ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไป ก่อนหน้าที่จะเปิด war เนี่ย เราใส่ tech ใหม่มาครับ นั่นคือ tech ที่ทำให้ Salvage Van เก็บกู้เป็นสถานะปกติได้ ไม่ต้องวางกลางครับ อันนี้เป็น side quest ด้วยนี่ว่า Capture Tempest Rig จัดไปตามนั้น ทีนี้เราก็เคลื่อนที่ไปซ่อมไปได้แบบสบายๆเลยครับ เก็บขึ้นเลย side quest แบบบังเอิญเจอผ่านซะอย่างนั้นน่ะ แล้วก็จะมีการเก็บแร่ได้ไวขึ้นครับปะเคลื่อนที่ Reinforcement drop ด้วย โอ้โห เออ
Making way.
Vortex Tank มา <laughs> เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ จะได้เคลื่อนที่ต่อเนื่องขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอทหารที่บ้านที่สร้างใหม่เรื่อยๆ ไปแล้วเว้ยผม คือเขิมมากข้างบนนี้มี scout เราเห็นอย่างชัดเลยครับ attack เก้าไปในพื้นที่จะพังยังเนี่ย ผมว่าพังแล้วมั้งสภาพนี้ มันมันดำเป็นตอตะโกไปแล้วอะโอ้ หมูป่า เจอหมูป่า
Is under attack.
แค่สู้กับเวติก็ลำบากเลยครับ ต้องมาสู้กับ headquarter ทหารจาก headquarter แต่ด้วยปริมาณมากกว่าจึงฟันฝ่าไปได้ไม่ยากเกินไปนักนะฮะ เมื่อกี้คือเวติมาโจมตีเราใช่ไหมแต่รอบนี้ไอ้พวกศัตรู headquarter ครับมาโจมตีแทนไงสลับกันไป โอ้โหอุ้ยเราเสียบอไปแล้ว Vortex Tank ครับฝากยิงใส่มันหน่อย เฮ้ย ยิงยิงทีปิวเลยอะอย่างแรงครับ วิศวกรเหลือเพียงแค่กี่คนเนี่ยเออห้าคนแล้วครับ อีกคนนึงก็เหลือเพียงแค่สี่นะฮะที่บ้านเป็นไงบ้างในสถานะตอนนี้ยังคงปลอดภัยเป็นปกติอยู่นะครับหนึ่งวิการทำงานขุดเจาะจะเสร็จแล้ว กระบวนการขุดเจาะเริ่มต้นขึ้นได้เขย่าพิภพให้เป็นรูพรุนไปเลย ภารกิจต่อไปคือในฐานพอทอนครับ พวกเรารวมพล reinforcement drop ลงมาครับ โอ้โห เต็มหน้าเต็มตา ด้วย <laughs> Vortex Tank แค่แบบนี้ฮึกเหิมมาก บุกโจมตีต่อได้ ฮึกเหิมฮึกเหิมไว้ คือมันอุ่นใจไงเวลาเจอ Vortex Tank มาเนี่ย อย่างน้อยเราการันตีแล้วว่า damage จะมหาศาลขึ้นจากสิ่งนั้น มันปาระเบิดมือใส่เราครับ Impact หนักมาก จนฮาวอกรับมือไม่ไหวตายไปแล้วฮาวอกผม มีคนบาดเจ็บหนักมากวางยาครับไป แล้วก็มา cover พื้นที่รอไว้เลย วิศวกรอยู่ตรงไหนวะเนี่ยวิศวกรอยู่ตรงนี้เข้ามาครับ
Primary objective accomplished.
กระบวนการขุดเจาะหนึ่งนาที ทำงานเลยครับผม สายล่างปืนไฟอย่าไปซ่ากลับไปก่อน ให้ Vortex Tank เข้าไปแล้วกันนะ โหจะบอกว่าได้หายใจหายคอหน่อยแต่มันก็ปรากฏตัวโคตรไวฮะ บ้าเอ้ย วิ่งเข้ามาก็ช็อตให้พังหมดอะ นั่นแหละครับขี้คายยังยังไม่ขี้คายเหรออ่ะ ผ่านแล้วสามสิบวิครับนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยเรากำลังเจอกับ ภัยคุกคามแบบเต็มรูปแบบเลยใช่ไหม ไม่สิเราเป็นผู้คุกคามเขานะฮะเขาคือผู้ปกป้องผู้ป้องกันนะครับป้องกันธรรมชาการเราคุกคามเขา โอ้ยเวติมา ป้องกันที่มั่น
Unit is under attack.
War Ender พระเจ้าช่วยแล้วจะเอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย ห้าวิขอหนึ่งคนครับวิศวกรไปล่อให้หน่อยทันปะวะ ทันอยู่ถอนกำลัง
Seismic thumper activated.
ไม่สามารถสู้ได้ด้วยประการทั้งปวงครับไอ้ War Ender บ้าเนี่ย
Be prepared to extract Alex Magellan when the final thumper is activated.
Reinforcement จะมาเสริม แล้วขอบคุณมาก ที่มาเติมครับเรากำลังหวาด หวั่นอยู่พอดี
Position an escort squad adjacent to Dynasty H Q before your forces reach the drill.
เลย ให้แบ่ง squad ไปที่จุดขุดเจาะและก็จุด escort ครับ อ่ะได้เลยครับผม
Unit is under attack.
ข้างบนนี้ก็น่าจะไม่ง่ายครับนั่นไง โดนล้อมแล้วเราฝ่าไปให้ได้ ยิงสยานก่อก่อนครับอันดับแรกยานก่อก่อนเลยตามด้วยทหารล่าฝ่ายเขานะครับจุดนี้ forward นั่นมันเลียวกันนี่หว่าแสงวาบมารู้เลยครับว่าคืออะไรเรียวกัน นี่นี่นี่ซ้ายขวาทุกทางครับพอกูพายด้วย เกือบไปแล้ว unit lost งั้นเหรอ เข้ามาในพื้นที่ครับวิศวกรยังเหลืออยู่สี่คนห้าคนครับ drop ใหม่มาเพิ่มด้วยเข้าพื้นที่ภารกิจไป ตรึงให้อยู่ทางซ้ายมีฐานสร้างทหารนี่หว่าเราไปครอบครองครับ แล้วก็ส่งหมูป่าเนี่ยมาตรึงที่มั่นเอาไว้ข้างหน้าฐานสร้างทหารฝ่ายเขา ส่งวิศวกรไปครอบครอง <laughs> ครอบครองปรปักษ์แต่จุดนี้มันล็อกดาวน์ครับจึงไม่สามารถสร้างปฏิกิริยาได้เนี่ย
Unit lost.
เอาแล้วไงล่ะก็ต้องรอให้ล็อกดาวน์หายไปก่อนครับ สี่สิบวิตึงให้อยู่ก็เพียงพอแล้ว ลงไฟฟ้า ลงสร้างยานเกาะ อันที่สองเนี่ยเป็นสร้าง <laughs> นี่ได้แต่อันแรกอะสร้างเป็น Vortex Tank ไม่ได้นะครับ Distribution Mode เปิดทำงานเร่งกระบวนการการก่อสร้างหน่อย cover พื้นที่เอาไว้เราเสีย salvage van ไปหรือเปล่าเนี่ยหายไปไหนอะ เหมือนจะพังแล้วนะครับเออ เราคงจะพลาดสายตาจากเขาไปนะฮะ นี่ที่ผมพูดเลยว่าทัพเนี่ยผมพลาดไม่ได้อะถ้าพลาดคือจบเห่เลยอะ มันสุ่มเสี่ยงมากในการสู้รบแบบนี้ ผมจะเอาวิศวกรเพิ่มจากโรงงานนี้ครับบาแลกห้าวิแล้ว Vortex Tank คันแรกของเราออกมาแล้วภารกิจผ่านครับ เครื่องเขย่าพิภพทำงานต่อได้ ภารกิจต่อไปคือข้างหน้าเรานี่เองนะฮะ
Making way.
forward forward เลย ได้สองคันมั้ง Distribution Mode จะทำให้โรงงานพังเลยครับ
Yes.
ที่นี่คือศูนย์ภารกิจ ยิง
Come a little closer.
อีกหนึ่งแห่ง
Want more?
โวเทตตามเพื่อนๆมานะครับ
Accomplished.
นี่อเล็กซานเดอร์มหาราชมาแล้ว
Talon has entered
อเล็กโมชาลินเข้าสู่สมรภูมิ พาอเล็กออกไป อเล็กต้องรอด โอเคงั้นอย่างนี้อเล็กปกติผมเข้าใจว่าผมเนี่ยมียศน้อยกว่าคุณนะ แต่ครั้งนี้ผมคือผู้บัญชาการ คุณต้องปฏิบัติตามผม ไม่มีอะไรมากอเล็ก ผมจะพาคุณออกไป คุณอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวกองหน้าผมคือข้างหน้า ทุกคนประจำประตูเตรียมตัวป้องกันศัตรูมาเร็ว <laughs> เสียงเขาเพื่อ Dynasty คำว่า Dynasty เนี่ยมันไม่มีค่าต่อเราและอเล็กเลยครับ
Confirmed. Igniting.
ทางออกง่ายมากนะเนี่ย ศัตรูกำลังวุ่นวายกับตัวเวติอยู่ครับ
Will do.
ฝ่าสมรภูมินำตัวเล็กออกไป ข้างหน้าคือทางออกครับ Assault Gunner ผมให้คุณนั้นยิง cover เพื่อนด้วย อเล็กเข้า Extraction Zone ไปเลย ยิงคุ้มกันอเล็กด้วยครับ
Unit lost.
ฮาวอกจะฝ่าไปล่าอเล็กก็น่าแต่เหมือนว่าฝ่าไม่ได้ เราขวางกั้นไว้ก่อน ทำให้ดีมากเพื่อน my friend อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จจากเถ้าถ่านเราจะลุกขึ้นใหม่อีกครั้งเหรอ
Unit lost.
แต่ที่นี่ <laughs> ฐานบัญชาการไม่เหลือซากครับ พีทีรายงาน <laughs> แต่ครับนี่คือสงครามทั้งหมดในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะ เดือดหรือเปล่าเป็นแนวฝ่าสมรภูมิฝ่าไปเอาโวเทสแทงกับฝ่าไปเอาอเล็กนะครับ สมรภูมิต่อไปที่อิตาลีครับผม จะเป็นยังไงบ้าง และมีอะไรรออยู่รอดูกันละกันนะครับ โอเค ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ subscribe หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงในวันนี้ ผู้บัญชาการต้องไปพักหน่อยแล้วนะ ไปเลยครับ เจอกันใหม่สงครามคราวหน้าครับผม